โอเคครับผมมาต่อกันที่ part ที่สองนะครับผม อ่าก็หลังจากที่เขามาเล่นตรงนี้ขึ้นมานะครับผม ก็ เรียกได้ว่า เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงกับก้อนนี้ดีนะครับ <laughs> ซึ่ง มันช่างอลังจริงๆ ถ้าผมเล่นนี่ก่อนเลยปั๊บ คือตรงนี้ก็ใหญ่อะแต่ว่าโอ้โห คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะหมากเขาแบบมัน อลังการเหลือเกิน ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว อ่า อันนี้เขามาโจมตีตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเขาได้พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสองแต้มใช่ไหมผมเอานี่ก่อน แต่ถ้าผมเล่นตรงนี้ผมอาจจะผ่าเลยนะ โชะเขาปิดตรงนี้ปุ๊บผมกระโดดขึ้น เดี๋ยวขอเสริมกันตรงนี้ก็นิดนึง เฮ้ยเฮ้ยหมากเขามีคิดอะหมากไม่คิด หมากล้อมยังมีคิดนะหมากชีวิตไม่คิดได้ยังไงนะ โอ้เขาเหมือนรู้ทันว่าผมจะเล่นตรงนี้ อืมงั้นผมก็คงต้องเล่นนี้แล้วล่ะใหญ่สุดละ <laughs> โอ้เขามีพื้นที่ตรงนี้ที่ใหญ่ขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ผมเล่นตรงนี้ละกัน เผื่อที่จะได้เผื่อถ่ายเผื่อให้ทำได้ต่อ ตรงนี้เขาจะได้พื้นที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห ยี่สิบแต้มเลย อืม อันนี้ใช่ อันนี้ค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย ค่อนข้างใหญ่นะเนี่ย อันนี้ยังไงถ้าเล่นมินิปุ๊บเขากินใช่ไหม อืม แต่ว่าเล่นมินิเราอาจจะเล่นตำแหน่งนี้ก่อนแต่จึ๊ก เขาถอย อืม อาจจะตีสวนผมเลยนะนั่นน่ะ ถ้าเล่นตรงนี้เขาต่อกระโดดขึ้นปุ๊บเราก็กระโดดตาม อาจจะโดนตัดตรงนี้เกิดขึ้นเหรอ อ่ะ บุกก่อน ตรงนี้มาเราได้พื้นที่ มันตั้งยี่สิบแน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตรงนี้เท่ากับตรงนี้เลยอะ นั่นเนี่ยเห็นไหมเขาบุกผมละ บุกสวนด้วยนะ เรื่องของเรื่อง อืม ถ้าเล่นนี่เขา double honey เหรอ แต่ผมขอถามทางเม็ดนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห อะไร อะไร อะไรเนี่ย โอ้ my god หมากเขา หมากอะไรของเขาเนี่ย โอ้โห อันนี้ถอยตั้งขึ้นปิดนี่ โอ้โห อะไรเนี่ย ปิดนี่ เชื่อมปิดนี่แล้วแล้วนี่ โอ้ อะไรเนี่ย สองสาม ถอยเชื่อม เชื่อมแบบนี้ โอ้โห อะไรอ่ะ หนึ่ง ถ้าเราผมถอยปิดนี่ ชึก ขึ้นมา นี่ โอ้โห อะไรของเขา โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ หมากอะไรของเขาเนี่ย โอ้โห ชก เบียด เบียดเขาตัดแน่นอนเลยอะ ตัดโชะ เรากิน อัตลิ เรากิน เขาเชื่อม อะไร อะไรวะ ถ้าเราเล่นตรงนี้เหรอ ต้องให้ได้เปลี่ยนให้มันเป็นคุ้มที่สุดอะดิ อืม ถ้าผมถอยทึ่งมินิเลย หนึ่ง สอง ชึบ เชื่อม ปิดนี่ ปิดนี่ อัตลิ เขา อ่า ปิดนี่ เชื่อม นี่ใช่ไหม อัตลิ มา โอ้โห อะไรวะ หมากแบบ อื้อหือ มันต้องคิดอะ แต่ผมว่าเขาน่าจะแต้มตามเขาเล่นแบบอย่างเงี้ย แต่ว่า ตรงนี้ ตรงเนี้ยผมตีให้เท่ากับตรงนี้เลยนะ มีพื้นที่ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ อืม ตั้งขึ้น เขาจะกระโดดเหรอ งั้นเขาก็ต้องแลกพื้นที่ตรงนี้กับผมเหรอ แต่ปัญหาคือตรงเนี้ยผมอ่อนแอ อันนี้ผมเลือกตรงนี้ละ ตะลิ ตัดโชะปิดนี่ ชึบ แล้วก็เชื่อม อืม โอ้ เขาเลือกที่จะเล่นเม็ดนี้ฮะ ถ้าผมเชื่อม เขาตึ๊บตึ๊บผมก็จะสามารถ ถ้าเขาถอยมินิผมมีอัตลิขึ้นมาปิดตรงนี้ได้ แต่ถ้าเขาเล่นตรงนี้ เชื่อมนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็จะไปกินก้อนนั้นแทน โหหมากเขามันโหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกิน หนึ่ง สอง สาม อือหือ เนี่ยถ้าผมเล่นนี่ใช่ไหม เนี่ยถ้าผมเล่นเนี่ยเขาเล่นเนี่ย ไอ้สองเม็ดเนี่ยผมจะแย่ โอ้โหนี่พลาดไม่ได้เลยนะเนี่ยอะไรเนี่ยเล่นนี่โชะโป๊ะ ชึบอาติเขากินแน่นอน เขากินผมเล่นตรงแหน่งนี้ เราก็ยังไม่ค่อย อืม แต่ถ้าเราเชื่อมมาเล่นตรงนั้น มันต้องมันก็ต้องเล่นตรงนี้แหละ ทีนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมขายก้อนนี้แล้วผมเล่นนี่แล้วผมเอาพื้นที่ตรงนี้มันจะไหวไหม เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมเล่นนี่ใช่ไหม เล่นนี่เขาก็ต้องตัดอยู่แล้วใช่ไหมครับตัดผมเอาตะลิที่มันนี่ หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามแต้มอ่าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดแต้ม ถ้าผมเล่นเม็ดนี้ปั๊บเขาก็จะต้องปักเสือ ตรงนี้ผมโป๊ะ แล้วก็ผมก็ยังกระโดดตรงนี้ได้โป๊ะแล้วก็เล่นตึกตึกกระโดดปั๊บปิดนี่ปิดนี่อืม โจมตีผมว่าจะโดนสองฝั่ง อืม เอายังไงเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โห รับยากมากเลย อ่าปิดนี่ อืม ถ้าผมเล่นนี่เขาปักเสือแน่นอนเลยเล่นนี่เขาต้องถอย แล้วผมก็ค่อยกระโดดตามมาอย่างนี้เหรอ ตามมา อืมโหตรงนี้ผมก็ยังไม่รอด อะไรเนี่ย สองสาม สามปิดนี่ระเบียดนี่ เราเอาตรงนี้ขายพื้นที่ตรงนี้ไปเล่นตรงนี้แล้วเราพยายามโจมตีก้อนนี้ แล้วก็ จะได้พื้นที่ได้ขนาดไหนเชียวตรงนี้ขึ้นมา อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่มีทางเลือกอ่ะเล่นนี่ก็ได้ ไม่มีทางเลือก อืมนะเขาต้องตัดแล้วผมก็โจมตีแบบนี้ คือแบบเสียทรงตั้งแต่ตรงนี้ละแล้วก็ โอ้จริงๆเพราะว่าถ้าผมแลกตรงนี้กับพื้นที่ตรงเนี้ยออกมาดำค่อนข้างโอเค เลยนะ อือหือกับรับเฮ้ยนี่ไม่ไม่เกรงกลัวหมากเราเลยใช่ไหมเนี่ย นาย นายไม่เกรงกลัวเลยใช่ไหม เฮ้ยไม่ได้ไม่ดีมั้งเพราะว่าต่อให้เล่นนี่มาก็ ไม่ไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้ พอเล่นตรงนี้ใช่ไหมเขาก็เล่นมินินะครับเล่นนี่มา ผมไม่สามารถเล่น เม็ดนี้ได้เอือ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 เพราะว่าจะโดนตรงนี้เอือ เอ้ยไม่โดนดิ โดนได้ยังไง เฮ้ยโดนได้ยังไงนาย แต่ถ้าเราเล่นมินิใช่ไหมครับเขาก็จะเล่นได้แหละเพราะว่า ตึกตึกออกมาขึ้นมาเหมือนเขาทำทางผมอะนะแต่ผมวันนี้ เอือ ทีนี้เขาก็ต้องรับแหละ ใช่ไหมครับพอรับปุ๊บผมก็จะเล่นมินิ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่า <laughs> ผมจะฆ่าเขาได้ไหม เอ้ยเขาเล่นนี่แหละ อ่ามันก็ต้องเล่นนะเนาะ มันไม่เหมือนจริงๆมันไม่เหมือนคนไงถ้าถ้าคนไหนยังต้องมานั่งลุ้นแบบสามารถแบบเอ้ยเขาคงไม่รู้หรอกนะอันนี้มันมันบอทเนี่ย บอทมันก็แบบมันต้องรู้อยู่แล้วเห็นไหมมันรู้อยู่แล้วเออสามารถเล่นได้ ชึบชึบต่อลง มันสามารถเล่นตรงนี้แล้วเราสามารถรอดได้ใช่ไหม ผมเล่นนี่ก่อน มันสามารถต่อลงโป๊ะผมเชื่อมแล้วมันเล่นมินิ ผมติดตรงนี้ชึก มันก็รอดแล้วนี่ อืมใช่ เนี่ยแล้วมันก็แบบไม่รับง่ายๆด้วยนะมันรับแบบนี่ด้วยนะ เนี่ยแล้วแบบไปมาจะจมจะผมจะโดนโจมตีอีกแล้วโอ้อะไรวันนี้ บ้าไปแล้ว โอ้โหไปมาผมโดนโจมตีนะเนี่ยก่อนนี้ผมน่าจะโดนอีกแล้ว อืมปิดนี้ปะ สองเชื่อม ปิดนี่ โอ้ห้าเมตรไม่ว่าห้าเมตรก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ถ้าเราปิดตรงนี้ปั๊บเขาทิ่มโชะผมเชื่อม อืม เชื่อมปิดนี่เขาตัดนี่ เอ้ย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 ก็ต้องปิดตรงนี้แหละ คือจริงๆเขารอดได้ตรงนี้แหละแต่ว่าเหมือน นะลดพื้นที่ผมก็ก็เอานะนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาเนาะ โอ้โหน่าเกลียดมากเลยนิดหน่อยก็เอา โคตรน่าเกลียดเลย สอง เนี่ยเขาแค่ต่อลงก็ก็รอดแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ยเม็ดนี้มันเฮ้ยเลยนะเนี่ย โหนั่นก็ไม่ให้นี่ก็ไม่ให้อะไรเนี่ยอะไรของเขาเนี่ย โหพื้นที่ผมโดนแย่งหมดเลยอะไรเนี่ย เขาคิดว่าตรงนี้เขารอดเหรอ เชื่อมเชื่อมปิดนี่ปิดนี่ปิดนี่ เชื่อมโป๊ะโป๊ะเราเล่นนี่เชื่อมปุ๊บแล้วก็เชื่อมตรงนี้แล้วเขาก็ตัดตรงนี้เราได้ สินะ เฮ้ยไม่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  สองสาม ถ้าเราจะฆ่าถ้าเราจะฆ่าเลยใช่ไหม ก็ต้องอย่างนี้ ใช่ไหมเขาเล่นนี่เล่นนี่ ปิดนี่เขาเล่นนี่เราปิดนี่เขาต่อออกเราสามารถเล่นนี่ได้ ปัญหาคือ ฆ่าได้ไหมดีกว่า จังหวะนี้คือมันฆ่าได้ไหมดีกว่า อืมเดี๋ยวนับแต้มก่อน <laughs> แต่ตรงนี้เราก็ขายไปเพื่อเราจะเอาพื้นที่ตรงนี้เนาะ ถ้าเราฆ่า ไม่ฆ่าเราก็คง พื้นที่ไม่พอ แต่ถ้าจะฆ่ากับบอทนี่มันก็ซ่ายากอยู่นะนี่พื้นที่ตรงนี้ใหญ่ เราต้องได้พื้นที่ตรงนี้ใหญ่เหมือนกันแต่เราฆ่าเลย อ่าจังหวะนี้มันต้องมา จริงๆเล่นนี่ผมว่าน่าจะผ่าแต่แรกเนาะ เอามานี่เราก็ต้องเชื่อม จึบ อือฮึ ไหนดูดิเขาจะรอดยังไง ชื่อปุ๊บปิดนี่ เขาตัดใช่ไหม แต่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ ผมเล่นจะเล่นนี่ เล่นนี่เขาทิ่มตรงนี้ เอื้อเชื่อมเอื้อตาย แล้วก็ต้องเล่นนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมแพ้ตายป่ะโดนเล่นนี่เชื่อมแล้วต้องโดนตัดนี้โอ้ตาย โอ้โหเอื้อ <laughs> โอ้แพ้แพ้เลย โอ้ตายแล้วห้าเม็ดก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยคือมันมันโดนตั้งแต่ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็อะไรก็ไม่รู้แบบโอ้โหโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้เยอะแยะไปหมดเลย อือหือโอเคครับก็ถือว่าได้ เปิดมิติใหม่นะของการแบบเขาเล่นอะนะเออดูดูบอทเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ แต่แบบนะตรงนี้แบบจริงๆก็อยากจะตีหนีส่วนเลยเนาะหนีส่วนน่าจะดีกว่าปะ อืม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยกด ซับสไครบ์ นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอดู ดูกันนะว่าผมต้านได้ถึงเม็ดไหน อืมเฮ้ย อ่า นี่เม็ดนี้เม็ดที่เท่าไหร่เนี่ยร้อยยี่สิบหกใช่ไหม ไหนขอดูเม็ดร้อยยี่สิบหกหน่อยสิ โอ้ตอนนี้ก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่เนาะ อ้าวไม่ขยับเลยอหย่าง อ๋อไม่เกี่ยวน่าจะเป็นร้อยยี่สิบหกตรงนี้ ไหนที่ที่เป็นจุดเปลี่ยน อ๋อที่โดนตัดสินะ เออหลังจากนั้นแบบเดินดีมาตลอดเลยเนี่ยร้อยยี่สิบหก อัตราการชนะของบอทอยู่ที่หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้โห เต็มที่แล้วอ่ะ <laughs> ต่อไปสดต้องหกเม็ดละ <laughs> โอเคครับไปหลังจากนี้ก็บ๊ายบาย